คลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปพิเศษเพื่อส่งมอบข้อมูลสำคัญให้กับคนที่ค้นหาความจริงท่ามกลางวาทกรรมอันบิดเบือนที่แพร่หลายในขณะนี้ว่าก่อนการวอนขอเข้ามาอาศัยของชาวยิวในแผ่นดินปาเลสไตน์ก่อนเปลี่ยนสถานะจากผู้อาศัยโดยใช้อาวุธที่ทันสมัยกว่าขับไล่เจ้าของบ้านกองเชียร์อิสซี่มักได้ยินสำนวนที่ท่องติดปากจากบรรดาคนที่ทำตัวเป็นผู้รู้ว่าตรงนั้นไม่เคยเป็นประเทศมาก่อนอธิบายบิดเบือนดุจดังปาเลสไตน์เป็นแผ่นดินดึกดำบรรพ์มีแต่ต้นไม้และป่ารกร้างรายละเอียดจริงๆเรื่องนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวผมมีผู้รู้จริงจะเล่าให้ฟังครับคำเตือนคลิปนี้ไม่เหมาะสำหรับคนที่ชอบฟังคำพูดลอยๆไม่มีหลักฐานและเมื่อพบความจริงแล้วจะรับไม่ได้ข้อมูลชุดแรกนี้ขอขอบคุณคุณสโรชาพรอุดมศักดิ์หรือคุณแอมผู้ประกาศข่าวซึ่งเป็นบรรณาธิการข่าวสถานีโทรทัศน์ เจ เค เอ็น ซี เอ็น บี ซี ซึ่งเป็นช่องเศรษฐกิจภาคภาษาไทยและเคยเป็นพิธีกรในช่องเนชั่นทีวีได้มีการอธิบายเรื่องนี้ไว้อย่างน่าสนใจเชิญไปรับชมครับ
สหรัฐอเมริกา ความเป็นตำรวจโลกของเขาที่เราเรียกเข้ามานมนานสิ่งที่เป็นแฟกต์เป็นข้อมูลเป็นประวัติศาสตร์ เราเห็นการรุกรานหรือว่าเข้าไปยุ่งกับความขัดแย้งระหว่างอิรักกับคูเวตการใช้เหตุผลของ ไนน์ อีเลฟเว่น เข้าไปบุกอัฟกานิสถานจนยึดอัฟกานิสถานทั้งหมดโค่นล้มตาลิบันลามไปถึงอิรักโค่นล้มซัดดัมฮุเซนด้วยเหตุผลว่าเขามีอาวุธที่ทำลายล้างสูงซึ่งจนปัจจุบันนี้ยังไม่เจอเลยอาวุธนั้นปัจจุบันที่เราเห็นเขาไปยุ่งกับความขัดแย้งที่เกิดขึ้นที่ซีเรียความขัดแย้งที่เกื้อหนุนอิสราเอลให้บุกและทำลายล้างชาวปาเลสไตน์นั่นก็คือสิ่งที่เราเห็นในยุคประมาณสักสามสิบปีที่ผ่านมาแต่เชื่อไหมคะว่านิสัยหรือนโยบายการลุกลานชาวบ้านหรือว่าการเป็นตำรวจโลกการที่จะลุกลานชนพื้นเมืองของสหรัฐเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นในยุคสมัยที่เราเห็นกันณปัจจุบันมันสามารถย้อนกลับไปถึงตอนที่เขาก่อตั้งประเทศเมื่อสองร้อยกว่าปีที่แล้วในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก เป็นวันที่เขาประกาศเอกราชจากอังกฤษทำสงครามกับอังกฤษและประกาศเอกราช Declaration of Independence ในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก แต่อย่าลืมสิคะว่าทวีปอเมริกาเหนือมีคนพื้นเมืองอยู่แล้วที่ถูกขนานนามว่าเป็นอินเดียนแดงทวีปอเมริกาเหนือแล้วทำการเกษตรไม่เป็นยังไม่คุ้นเคยกับภูมิประเทศยังไม่คุ้นเคยกับภูมิอากาศแล้วก็จะมีอินเดียนแดงเนี่ยเข้ามาช่วยว่าควรจะต้องทำการเกษตรอย่างไรในช่วงไหนด้วยวิธีการใดตอนนั้นเนี่ยเขาไปตั้งรกรากกันทางตะวันออกของประเทศตรงเมืองท่าเมืองท่านะคะเป็นสิบสามมลรัฐที่ก่อตั้งสหรัฐอเมริกาปัจจุบันนี้มีห้าสิบแต่เริ่มต้นเนี่ยคือสิบสามหรือจริงๆนั้นมันเป็นการขยายการรุกรานชาวอินเดียนแดงหรือชนพื้นเมืองของทวีปอเมริกาเหนืออย่างชัดเจนที่สุดในเอกสารการประกาศเอกราชของสหรัฐเขาเอ่ยถึงชาวอินเดียนแดงว่า merciless Indian Savages ถ้าแปลเป็นภาษาไทยตรงตัวก็คือชาวอินเดียนแดงที่ไร้ความปราณีและไร้วัฒนธรรมป่าเถื่อน สิ่งนี้ถูกเขียนไว้ในเอกสารที่ถือว่าเป็นเอกสารแทบจะสำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกา ในตอนนั้นเนี่ยเขามองว่าอินเดียนแดงเป็นชนกลุ่มที่ไร้วัฒนธรรมที่ป่าเถื่อนที่ใช้วิธีการในการปกป้องพื้นที่ของตัวเอง อย่าลืมนะคะว่านี่คือพื้นที่ของเขาเดิม และคุณไปรุกราน
นี่คือข้อมูลจริงกับผู้ที่รู้ข้อเท็จจริงที่ทำให้เราตั้งข้อสังเกตได้ว่าการกระทำของอเมริกากับเจ้าของบ้านที่เป็นอินเดียนแดงกับอิซซี่ที่กระทำต่อชาวปาเลสสรุปแล้วอิซซี่ตั้งใจเอาต้นแบบจากอเมริกานี่เองถ้าต้องการข้อมูลจริงต้องฟังจากผู้รู้จริงแบบนี้ไม่ใช่ฟังจากเจ้าของร้านเล็กๆทำตัวเป็นอินฟูพูดเหมือนรู้ลึกในทุกกระแสเรื่องคดีลุงพลน้องชมพู่เรื่องน้องแตงโมที่พลัดตกเรือรู้มากแค่นั้นยังไม่พอมาพูดเรื่องต่างประเทศทำทุกอย่างก็เพียงเพราะมีปมในใจขาดความรักจากครอบครัวพูดอวยกองเชียร์อิซซี่ให้มีกองเชียร์มาเติมเต็มให้ตนเองรู้สึกว่ามีคุณค่าจนมีคนหลงเข้าไปดูเรือนแสนและเอาข้อมูลมั่วๆจากคนเลอะเทอะมาอ้างอิงอย่างน่าตกใจว่าประเทศไทยจำนวนคนและคุณภาพเป็นไปได้ถึงขนาดนี้แต่ช่างเถอะครับมองด้วยความสงสารและเห็นใจติดตามข่าวช่องไหนก็บ่งบอกถึงคุณภาพของคนติดตามเช่นกัน WaytNews ขอขอบคุณทุกกำลังใจในการที่เราได้ยืนหยัดสู่การนำเสนอความจริงเพื่อให้ประเทศไทยที่เรารักได้รับข้อมูลข่าวสารที่แท้จริงเหมือนกับที่ชาวโลกได้รับรู้ที่ไม่ได้ผ่านการบิดเบือนจากสำนักข่าวที่อิซซี่ถือหุ้นอยู่แล้วติดตามทุกประเด็นสำคัญด้วยความจริงอีกด้านได้ที่ WaytNews ครับ